เห็นเสื่อแล้วก็ได้ข้อคิดว่า อะไรที่ซ่อนอยู่ใต้เสื่อเดี๋ยวพอถึงเวลาเก็บเสื่อเราก็เห็นถึงเวลาเก็บเสื่อเราก็พบอยู่ดีไม่ว่าจะเป็นขยะชิ้นเล็กๆหรือว่าเป็นทอง เส้นเล็กๆสักเส้นหนึ่งดีและไม่ดียังไงก็เห็นอยู่คนที่ทำความดีโดยที่ไม่ได้บอกใคร นะคนทำความดีอยู่เบื้องหลังเนี่ยมีอยู่เยอะจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้บอกใครเดี๋ยวสักวันหนึ่งเวลาพอมันมีเหตุปัจจัยพร้อมความดีของเขาเนี่ยมันก็ปรากฏอยู่ในสายตาของทุกคนที่ได้พบแต่ความดีที่ทำเนี่ยมันสำเร็จไปแล้วตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำความชั่วที่ทำไปแล้วนะซ่อนอะไรที่มันเลอะเลอะสกปรกใต้เสื่อ นะมันก็เป็นการเลอะไปแล้วตั้งแต่แรกคนอื่นอาจจะยังไม่เห็นความดีความชั่ว ของเราทุกคน นะเราทำสำเร็จไปแล้วดีและชั่วก็โปรแกรมของความดีความชั่วโปรแกรมกรรมฝ่ายดีฝ่ายชั่วโปรแกรมนั้นรันไปเรียบร้อยแล้วเพราะเรา set up คือตั้งเจตนาและทำกรรมไปเรียบร้อยแล้ว อาจจะยังไม่มีใครเห็นแต่เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะมีคนเห็นแต่ผลของกรรมนั้นเริ่มทำงานตั้งแต่เราเริ่มคิดเริ่มพูดเริ่มทำ งั้นผลกรรมทำงานกรรมทำงานตั้งแต่แรกที่เราได้ลงมือในการคิดพูดและทำไป ถ้าหากว่าผลของมัน จะเกิดอย่างไรก็ขอให้ยอมรับให้ได้ วันนี้ไม่ทราบว่าเราจะไปเจอเรื่องอะไรบ้างถ้าหากว่าวันนี้ ผลของกรรมที่เราทำไว้ในฝ่ายไม่ดีมันมาปรากฏก็เหมือนกับเราเก็บเสื่อม้วนเสื่อ ก็ยอมรับมันให้ได้นะโยมว่านั่นแหละกรรมของเราเอง ถ้าหากว่าผลดีของใครเขาจะปรากฏอย่าไปอิจฉาเขา นะเขาเคยทำของเขาไว้และมันซ่อนอยู่ใต้พรมซ่อนอยู่ใต้เสื่อของเขาก็ให้เรารู้สึกภูมิใจดีใจกับเขาอนุโมทนากับเขาด้วยว่าขอบคุณที่คุณได้ทำความดีไว้เราจึงเห็นความดีของคุณเจอคนสวยๆเจอคนหล่อๆนั่นคือผลปรากฏจากการที่เขาได้รักษาศีลของเขาไว้ดีเขาเป็นคนใจเย็นพอดีจึงทำให้เกิดมามีรูปร่างผิวพรรณที่ดีขอบคุณในความหล่อความสวยเราจะไม่ริษยาไม่อิจฉาไม่กระแนะกระแหนเขาไม่หมั่นไส้เขาในความสวยในความรวยของเขา ภูมิใจในความดีของตัวเองและกล้าที่จะยอมรับในความไม่ดีของตัวเองที่เราเคยทำไว้ วันนี้เก็บเสื่อก็เลยทำให้ได้ข้อคิดว่าอะไรที่ซ่อนไว้ใต้เสื่อทั้งดีและไม่ดีเดี๋ยวสักวัน ก็จะมีคนเห็นแน่นอนขอเจริญพรกับเสื่อที่เห็นเช้านี้